คุณบุริศคะ เข็มว่าเข็มทำไม่ได้หรอกค่ะ
ผมเชื่อมั่นในตัวคุณเข็มนะครับผมว่าคุณเข็มต้องทำได้ครับเนี่ยผมเพิ่งเขียนบทมาเมื่อคืนครับเพิ่งเสร็จเลยครับแต่ไม่รู้ว่า dialogue เนี่ยจะเข้าปากนักแสดงหรือเปล่าคุณเข็ม ลองเล่นให้ดูหน่อยนะครับ
แต่ว่าเข็มไม่ใช่นักแสดงนะคะพี่ขิมก็น่าจะถนัดกว่า
โอ้ยยายขิมนั่นน่ะไม่ยอมช่วยผมหรอกครับ คุณเข็มเนี่ยเหมาะมากเลยครับเป็นความหวังสุดท้ายของผมเลยนะครับช่วยผมหน่อยนะครับ
เข็มเหรอคะ
ใช่ครับคุณเข็มคนเดียวเท่านั้นเลยครับนะ ช่วยผมหน่อยนะครับผมไม่รู้จะให้ใครช่วยแล้วอะที่บ้านก็มีแบบ มีแต่สัตว์เลี้ยงแล้วอะครับมันเล่นไม่ได้นะช่วยผมหน่อยนะครับ นะครับผมขอร้องละ นะครับ
ก็ได้ค่ะเข็มลองดูก็ได้ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ นี่ครับบทละครของผมครับลองอ่านดูนะครับ อ่านเลยครับ
เข็มจะทำได้เหรอคะ
ได้อยู่แล้วครับเหมาะกับคุณเข็มมากเลยจริงๆคุณเข็มน่าจะเป็นดารานะครับผมว่าเหมาะ
อุ๊ย นั่นสองคนนั้นเขามี something wrong กันหรือเปล่าคะเนี่ย
คอยดูสิ
ตกลงใจคุณรู้สึกยังไงกับเขาครับ
ฉันก็ไม่แน่ใจกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ฉันยอมรับว่าฉันผูกพันกับเขา แต่ว่ามันไม่ใช่ความรัก
คุณแน่ใจเหรอครับ
ค่ะ ฉันแน่ใจฉันไม่ได้รักเขา
ได้ยินกับหูตัวเองแล้วนะคะคุณแดน ฉันรู้ว่าคุณคิดยังไงกับน้องสาวฉันแต่ ยายเข็มไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลย
คุณแดนคะ คุณแดนรักเข็มหอมจริงๆเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยพูดให้ผมฟังชัดๆได้ไหมครับ ถ้าคุณไม่ได้รักเขา แสดงว่าผมยังมีสิทธิ์ได้รับความรักจากคุณอยู่ใช่ไหมครับ
คุณก็รู้ว่าฉันคงรักใครไม่ได้หรอกค่ะ
เอ่อ อย่างน้อยๆก็ ให้โอกาสผมเถอะนะครับ ให้ผมได้พยายาม เพื่อหัวใจของผม นะครับผมขอร้อง
ค่ะ ฉันจะยอมเปิดโอกาสให้กับความรักของเรา
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก